แต่ช่างเขาบอกว่าถ้าไม่รีบ
นะคะ
เขาจะแต่งหน้าก่อนถูกต้องแล้วถึงถึงบางอ้อแล้ว
ร้านอะไร คะ ร้านน้องหนึ่งนะคะมาแต่งหน้า แล้วป้าแตนไปแต่งตอนไหนคะ
ก่อน
วันนี้ช่างมาแต่งหน้า ช่างมาแต่งหน้าให้
ไม่ไม่ตอนนี้
คนเดินแบบ
ให้เขาแต่งก่อนว่าสวยไหม
บ้าน กกอก ที่ไปเดินแบบมุกดาหารนะคะ
ฝากตอนนี้ไม่ได้ถ้าสวยนี่ฝาก
จะคิดก่อน นี่บอหลักมาค่ะ
ถ้าแต่งไม่สวยนี่ไม่ฝากไหน
ไม่เสียแรงที่อยู่ร้านเสริมสวยมาก่อน
ไม่ใช่ลุงจิมมี่ไม่น่าไหนนี่ถึงรักรอดูอัพตอนนี้ after นะคะตอนนี้ after
Before after
อันนี้ before ค่ะอันนี้ before after ยังไม่เสร็จค่ะ before ก่อน
เราต้องเงียบๆนิดนึงค่ะเพื่อจะได้มีสมาธิเดี๋ยวคิ้วจะขึ้นสูงขึ้นต่ำนะคะ
เอาแล้ว
ระวังมันเขียนคิวเขาซ้ำกัน
รอดู after
จะย่าใส่เสื้อตรงนี้เลยนะ
ช่างบอกว่า
ได้ช้างเลยไม่ได้มาเบิดเลย
ช่างบอกว่าจะเอาตรงไหนดีแต่นี่ไม่รู้จะทำอะไรก่อน
ไม่รู้จะมองกล้องไหนอะพี่
ยังไม่พอนะกล้องเนี่ยยังเหลืออีกอีกสามสิบกล้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้ช่างมองกล้องนะ ช่างต้องมองหน้านะคะ
อันนี้
ยังไม่แต่งอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ยังไม่แต่ง
เอาแล้วมิด
ยังไม่แต่งอย่างนี้นะคะ ยังไม่แต่งนะคะเนี่ยคลิปแรกนี้ อี พี หนึ่งนะคะ
กูจะถามว่ามือจะอีพี่บ่ะ
อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง อี พี สองคือแต่งเสร็จแล้วนะป้าแตน
เสียงดังเรากวนสมาธิคนอีกแล้วอ่ะคอยกระซิบกระซิบกัน
ระเบียบทรงคิ้วนะครับ
ดูนะคะยิ้มเลยค่ะป้า
เหมือนเหมือนเป็น
ทากีกาทากีกระบอกด้วยค่ะเด้อสี
ต้องต้องกันคิ้วก่อน
ร้านน้องหนึ่ง
มาต่อย
นั้น
รอเลิกเรียนกันเดี๋ยวถ้าไปตอนไหนก็ไปรับมา
กลับไปนี่เป็นเซเลบทันที
ครับผมอ่าโอเคต่อไปก็จะเป็น
ถ้าเรา ไปรับเนาะมาต่อย
อ่ะเดี๋ยวจะจะมีคนลงลงคืนก่อน
พี่ยูสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแอดมินสองด้วยสวัสดีครับคนนี้แล้ว
อันนี้เป็นคนที่หนึ่งป้า
ชมสุขครับ
แม่แม่ไม่ใช่ป้า
ชอบที่ช่วยย่าขายผ้าขายกางเกงสนุกดีตาดีอ๋อครับขอบคุณมากครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสไปไปช่วยย่าที่เมื่อคืนนี้ขายกางเกงไป ยี่สิบ ตัวนะครับ ชุดเดทไปสามชุดผ้าตัดเสื้อหนึ่งเส้นหนึ่งชุดใหญ่นะครับ แล้วก็กระโปรงไอ้ผ้าถุงผ้าถุง
ไอ้หน้าไอ้หน้ากากนั่นน่ะกว้างๆอ่ะ
สีเหลือง
หนังอ่ะ
นะครับ
จ็อกเกอร์ใช่ไหม
ก็ก็สนุกครับสนุกสนุก
แม่คำใสก็
ได้ช่วยย่าด้วยสนุกสนาน
ออกจากแต่งหน้ามาดูลอตเตอรี่นะคะ ทีนี้มาดูลอตเตอรี่แต่งหน้าพอแล้วนี่ค่ะลอตเตอรี่ใครอยากได้สั่งมาเด้อ สวยๆ อันนี้กำลังเพิ่มอีกค่ะ บรรยากาศก็เงียบเงียบแน่ ค่ะ เอฟ ซี ยังไม่มากำลังแต่งหน้ากันสนุกเลย แค่นี้ก่อนนะคะ